สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับ จะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว PSL ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เซตของเรานะครับก็ค่อนข้างที่จะมีนัยยะหลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่เราเคยวางแผนกันไว้ครับว่าถ้าเซตหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะครับ อาจจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะต้องแข็งแรงนะครับ คืออาจจะต้องมีการเด้งกลับหรือพยายามอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นี้นะครับ แต่ในเมื่อกรณีที่เขาหลุดออกมาเนี่ย ก็ตอนนี้แนวรับที่เป็นจิตวิทยานะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็แนวรับถัดมาครับ ก็คือของโลต่ำสุดของแท่งรอบนี้ที่เขาสามารถลงมาเทสและสามารถดึงกลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับถัดไปในกรณีหลุด หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็จะมองไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ และแนวรับสุดท้ายจริงๆครับ ในกรณีที่จะถือเงินสดเกือบร้อยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆรอบนี้ ผมก็มองว่าอาจจะเป็นการปรับฐานอยู่ที่ประมาณราคา เอ้ย อยู่ที่ราคาอยู่ หนึ่งห้าห้าห้า นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เซ็ตก็อาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนครับส่วนตัวผมตอนนี้ผมอาจจะถือเงินสดค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ การลงทุนก็อาจจะลงน้อยลงครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังแบบว่า อยากจะลงทุนอยากจะหาค่าขนมอะไรอย่างนี้จริงๆ อาจจะต้องหาตัวที่ค่อนข้างแข็งกว่าเซตก็คือในกรณีที่เซตลงมาอย่างนี้ แล้วก็เขาก็ยังสามารถเบรกขึ้นไปได้ ยังมีเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือมีทิศทาง ทิศทางในการปิดเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับนะครับ ในกรณีเซตเนี่ยผมขอมองว่ารอบนี้ควรจะไม่หลุดเลยนะครับ แนวรับจิตวิทยาเราครับ หนึ่งพันหกร้อย ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าเขาสามารถเด้งกลับไปพรุ่งนี้ได้ ก็คือจะพยายามให้เขายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะครับ และก็สามารถแนวต้านถัดไปก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็คือช่วงแก็บที่เขาหลุดมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนครับ หรือว่าถ้าไม่ถนัดตอนช่วงนี้ก็อาจจะต้องถือเงินสดรอไว้ก็ได้นะครับ เพราะนั้นผมก็เลยนำการบ้านตัวที่ค่อนข้างที่จะแข็งสวนทางกับตลาดมานะครับ วันนี้ผมก็เลยนำการบ้านของตัว PSL นะครับ PSL ครับ PSL วันนี้ราคาปิดค่อนข้างที่จะดีเลยครับ เป็นตัวราคาปิดที่ค่อนข้างเหนือ break week มาครับ PSL ของเราวันนี้ปิดอยู่ที่ราคา สิบเก้าจุดห้า นะครับ และก่อนอื่นเลยผมเราก็จะมาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ แนวรับแรกนะครับ แนวรับของ PSL แนวรับที่จะต้องมองว่าไม่ควรหลุดเลย แนวรับแรกคืออยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ครับ แนวรับถัดไปครับ สิบแปดจุดเจ็ด ครับ แนวรับถัดไปครับ สิบเจ็ดจุดเก้า ครับ ส่วนแนวต้านครับผม แนวต้าน ต้านแรกเลยครับ ก็คือราคาปิดของวันนี้นั่นเองก็คือเป็น high สูงสุดของ day รอบปัจจุบันนะครับ ก็คืออยู่ที่ราคา สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ครับ แนวต้านถัดไปครับ ผมมองระยะสั้นๆครับ อยู่ที่ราคา ยี่สิบจุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองวางแผนกันดีๆนะครับ เราก็จะมาวางแผนครับ แผนกรณีที่หนึ่งครับ กรณีถ้าย่อนะครับ ถ้าย่อรอบนี้นะครับ ผมก็มองว่าไม่ควรหลุดเลย ไม่ควรหลุดที่ราคา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือราคาของแท่งนี้นะครับ หลังจากที่เขามีพยายามที่ เป็นจังหวะที่เทรนขาขึ้นและใกล้แนวต้านที่ ยี่สิบจุดสอง นะครับ อาจจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นๆ ถ้าถึงแผนหรือว่าไม่ถึงจุดเป้าหมายเรานี้ ถือว่าถ้าเราได้กำไรประมาณสัก สี่ห้า ช่องอย่างนี้เราก็สามารถจะออกได้นะครับ เพราะนั้นถ้าไม่หลุด หนึ่ง สิบเก้าจุดศูนย์ เนี่ยเราก็สามารถมองในระยะสะสมได้ก็คือสามารถสะสมในราคาที่ สิบเก้าจุดศูนย์ ถึงราคา สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็คือราคาปิดของแท่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่กรณีที่สองคือ ขึ้นต่อ ถ้าขึ้นต่อเนี่ยก็คือสามารถพรุ่งนี้อาจจะเปิดต่อได้เลยนะครับ อาจจะเปิดจากราคาปิดวันนี้คือ สิบเก้าบาทห้าสิบ สิบเก้าบาทสี่สิบ ยืนอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปต่อได้มีแท่งเขียวนะครับ เพราะนั้นผมก็เลยมองแนวสะสมไว้ว่าก็คือสามารถกรณีขึ้นต่อเราสามารถที่ต้องสะสมได้อยู่ช่วงราคา สิบเก้าจุดห้า ถึง สิบเก้าจุดหก นะครับ ในกรณีนี้ยืนเขียวให้อยู่ และเป็น low ลักษณะ low ของ day ที่มีการยกขึ้นตลอดนะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถสะสมได้ครับ ส่วนเป้ารอบนี้นะครับ เป้าหมายรอบนี้ก็คือมองว่า อ่าประมองประมาณสัก high สูงสุดที่เป็นเนื้อของช่วงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสอง ถึงราคาประมาณ ยี่สิบ จุดประมาณ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอวัดแป๊บหนึ่ง ยี่สิบจุดสอง ถึงราคาประมาณ ยี่สิบจุดเก้า ประมาณนี้แล้วกันครับ อ่ะตีเป็น ยี่สิบเอ็ด บาทกลมๆแล้วกันนะครับ สำหรับรอบนี้ที่ high ถ้าเขา break high รอบเดิมของรอบที่แล้วได้ก็จะมองว่าเป็นช่วงขาขึ้นเบรกกรอบค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับตัวส่วนกรณีนี้ถ้ามอง cut loss ในกรณีที่ตลาดไม่ค่อยดีอย่างนี้ และเป็นการที่เราเล่นสั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเขาหลุด สิบแปดจุดเจ็ด ก็คือ low บริเวณนี้ที่เขามีการพักของรอบนี้นะครับ ก็คือเป็น low สั้นๆ แต่อาจจะไม่ใช่ low จริงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะ low จริงๆเขาคืออยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะนั้นอาจจะเป็น low ลักไก่เล่นสั้นๆ เราก็วางระยะสั้นๆ ก็คืออยู่ที่ สิบแปด เจ็ด สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นะครับ เพราะนั้นถ้ามองตลาดไม่ดีเราเล่นสั้น แล้วก็ stop loss ค่อนข้างที่จะสั้นหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนสัญญาณต่างๆนะครับ ก็คือสัญญาณต่างๆ ก็คืออย่างที่เราเคยคุยกันตลอดเวลาครับว่าช่วงนี้นะครับก็คือ อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ยคือเขาตัดมากันตั้งแต่ช่วงโซนรับโซนข้างล่างแล้วเห็นไหมครับ แต่จังหวะนี้เขาสามารถขึ้นมาและสามารถพักกันสั้นๆบริเวณนี้ซึ่งผมก็อาจจะยังไม่ใช่ low จริงเท่าไหร่นะครับ แต่มีการเบรกกรอบก็คือมีแท่งของวันนี้ก็คือสามารถแข็งกว่าตลาดได้ และสามารถยืนอยู่เหนือสัปดาห์ที่เขาปิด week ของที่แล้วก็คือเขาปิด week อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า บาทเนี่ยครับแล้วเขาก็เปิดโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยทำให้ตัว PSL เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจเลยครับ ก็คือ สามารถเบรกช่วงนี้ได้ โอเค แล้วก็มีการยก low ของ Time Frame Day เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแนวชันเลยครับ และถ้าเราสังเกตกันอีกที ตัวนี้ถ้าที่ผมให้ cut สิบแปดจุดเจ็ด ก็คือใช้เส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับ ก็คือเส้นสีเหลืองของเราบริเวณนี้ ตัวนี้คือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ อ่าเป็นตัวที่แบบว่าไล่ขึ้นไปในทางที่ทิศทิศทางที่ชันขนาดนี้นะครับ ก็มองว่าเขาอาจจะต้องไปอาจจะไปต่อได้ แล้วก็สามารถขึ้นไป test แนวต้านถึง high เดิมบริเวณ ยี่สิบจุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ยี่สิบจุดสอง test แล้วตลาดไม่ดีก็อาจจะ take กำไรกันได้เลยนะครับ ส่วนสัญญาณต่างๆนะครับ อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี บริเวณนี้อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็กลับมาอยู่เหนือศูนย์แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเนี้ยทั้ง อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่เหนือค่ามากกว่า ห้าสิบ และมีทิศทางเชิดหัวขึ้นอย่างนี้ ก็เลยทำให้ตัวนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถนำตัวการบ้านของ PSL เนี่ยไปอยู่ใน list การบ้านแล้วก็เฝ้าดูได้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะเล่นแผนไหนก็คือจะเล่นแผนจังหวะ follow buy หรือจังหวะอาจจะขึ้นต่อก็คือ follow buy จังหวะย่อก็คือการย่อสะสมก็ถ้าไม่หลุดแนวรับ หรือแนวย่อที่เราวางแผนไว้ก็สามารถที่จะสะสมได้ เพื่อจะขึ้นไป test high เดิมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการบ้านตัว PSL ของผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kengkla Trade เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ